สวัสดีครับ บ่าวเชียงคาน ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีชาวบ้านชาแนล ทุกท่านทุกคนทุกคอมเมนต์ทุก FC ทุกท่านครับ วันนี้โค้งสุดท้าย
ครับผม
อยู่ไม่ได้ วิถีชาวบ้านกับบ่าวเชียงคานต้องมาตามโค้งสุดท้ายให้ FC ฟังเพื่อเป็นกระไส
ครับผม
นะครับ ฟังเพื่อเป็นโอสถนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับ FC ผู้ที่กำลังชมอยู่ทางบ้าน กำลังคิดหนักเลยว่าหวยงวดนี้จะออกตัวไหน
ครับ
จะมีเงิน เขาเรียกว่าบูรณะซ่อมแซมบ้านที่เพพังสำหรับน้ำท่วมภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับ ส่วนอีสานตอนใต้เมืองศรีสะเกษบ้านผมแล้งครับ สรุปว่าปีนี้ต้นกล้วยก็คงจะตายอีก ต้นมะพร้าวก็คงจะตายอีก
ครับ
นะครับ แต่พี่น้องอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งหน่ายนะครับ ขอให้หวยงวดนี้เข้าปังๆก็แล้วกัน สำหรับผลการเสี่ยงทายสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับ
ครับ
แนวทางมีให้ส่งเสริมรัฐบาล ป่านนี้ก็คงไม่เหลือละมั้ง พี่น้องซื้ออะไรได้ก็ซื้อไป แต่อย่าซื้อมากมาย ซื้อเพื่อเป็นกระไส
ครับ
นะครับ อยากจนให้ซื้อหวยนะครับ อยากรวยให้ซื้อจอบนะครับ ถ้าฟังปู่เทพแล้วพิจารณาเอาแต่ละสำนักว่าตัวไหนโดนใจตัวท่าน ตัวไหนไม่โดนใจตัวท่าน อย่าเห่อกับเขา คนเราร่ำรวยไม่เหมือนกัน แม้แต่นิ้วมือครับ ยาวสั้นไม่เท่ากัน
ครับ
ปีนี้อย่าลืมนะครับ ปีมะ มะอะไรหนึ่งมะเร็งเนี่ยเยอะนะครับ ปีมะโรงเนี่ย คำว่ามะ มะเร็งตายเยอะนะครับ ปีนี้มะโรง ปีหน้าก็เป็นมะเส็ง งูเล็กงูใหญ่ระวังมีเคราะห์นะครับ ฉะนั้นหากแม้นคนใดที่เกิดปีมะ มะโรงมะเส็งอ่ะ ให้ท่านคล้องพญาครุฑนะครับ ครุฑวัดไหนก็ได้ขอให้เป็นครุฑนะครับ ครุฑเหรียญในหลวงเราก็ได้ ครุฑวัดไหนก็แล้วแต่ขอให้มีครุฑ ฉะนั้นมันจะบาลานซ์กันนะครับ อย่าให้งูใหญ่กว่าครุฑสิ ถ้างูใหญ่กว่าครุฑปั๊บ เราไม่มีทรัพย์เลย กินเงินเราหมดนะ ฉะนั้นใช่ จะหนักไปหน้า ฉะนั้นเราต้องแขวนครุฑเพื่อประคอง จนกว่าจะหมดปีมะโรงและก็มะเส็งนะครับ ฉะนั้นหลังจากที่วิถีชาวบ้านและบ่าวเชียงคานนะครับ ปู่เทพและครูบาอาจารย์หลายคนนะครับ ไปทำพิธีที่อำเภอห้วยลาดเนาะ
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ ฝันนะครับ กลับมาฝัน ฝันเห็นงูสองตัวนะครับ มันตามมานะครับ งูสองตัวตามมา มาเกี่ยวกันตรงนี้แหละ
โอ้
มาเกี่ยวกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่เกี่ยวกันที่ตำหนักปู่เทพนี่แหละ งูสองตัวมาจากนู่นนะ มาจากบ้านแม่ครูรดา มาเกี่ยวกันตรงนี้ แต่บังเอิญอยู่นี่ก็มีงูอยู่แล้ว มันเลยบวกมาเป็นสามตัว ตัวหนึ่งเกี่ยวกัน อีกตัวหนึ่งมองดูนะครับ ฝนอย่าเพิ่งตกนะครับ เดี๋ยวให้แนวทางพี่น้องก่อน รอสัก 10 นาทีนะ พระเพลิงพระพายทั้งหลาย พระพิรุณก็ได้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาเกี่ยวกันตรงนี้นะครับ ปู่เทพมีเลขหรือว่ามีทีเด็ดในใจอยู่แล้ว
โอ้
มีทีเด็ดในใจอยู่แล้วว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าฝันคืนเดียวนะ ฝันติดต่อกันตลอดเลย
เป็นลักษณะ
ใช่
เดิมๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ เดิมๆ ถ้าเลขปู่เทพไม่เข้านะ ก็เลขแม่ครูเข้าเลย
โอ้
ถ้าเลขแม่ครูไม่เข้า เลขปู่เทพเข้าเลย สองอย่างนี่แหละ พี่น้องชอบตัวไหนก็จัดเอาตัวนั้น สำหรับแนวทางปู่เทพเนาะ
ครับ
แนวทางปู่เทพมีเลขในใจอยู่แล้ว ก็คือเลขเดิมนั่นแหละ 73 ที่ออกไปงวดวันที่ 16
ครับ
กันยาที่ผ่านมา
ครับผม
73 และ 62 ก็เลขงวดประจำวันที่ 16 กันยาเหมือนเดิม เลขในใจนะครับ ถ้าเป็นสามตัวก็จะเป็นแค่ 773 เบิ้ลนะ
773
เบิ้ลครับ เบิ้ลเลย ฉะนั้นก็จะมีพิเศษก็คือ 62
พิเศษคือ 62
แม่น 62 เลย แล้วก็กั้นไว้คือชุดเดียวคือ 551 ไม่กลับไม่เปลี่ยน
ครับ
เป็นเลขตัวเดียวเม็ดเดียวด้วย
ครับ
นะครับ 551
ครับผม
นะครับ กันไว้พิเศษเลยคือ 551 ที่ชอบจริงๆ คือ 62 กับ 73 นะ 62 กับ 73 ถ้าออก ออกตัวเดิมเลย FC ครับ
กระดาษ
ไม่มีกระดาษเราขึ้นหน้าจอให้ FC เลย
โอ้ ขึ้นหน้าจอได้เนาะ
ทำได้เนาะ ประสบการณ์ระดับนี้ต้องทำได้สิ ขึ้นหน้าจอให้เลยว่าเลขสำนักปู่เทพ โค้งสุดท้าย ไม่ใช่โครงสุดท้ายนะ โค้งสุดท้ายนะครับ อย่าออกเขมรสิ โครง บางช่องออกโครงสุดท้าย เออ ไม่บอกว่าช่องไหนนะครับ โค้งสุดท้ายเลย หากแม้นพี่น้องที่กำลัง เขาเรียกว่ากำลังไล่ดูคลิปต่างๆ 1 2 3 4 5
ครับ
ปู่เทพไม่ใช่เกจิอาจารย์ดังนะครับ ไม่ได้บรรลุธรรม ไม่ได้เป็นอะไรหลายๆ อย่าง เป็นเพียงฤาษีบ้านนอกนะครับ ฉะนั้นก็ขอให้แนวทางงวดประจำวันที่ 1 ตุลาเนาะ
ครับผม
ขอบุญกุศลที่บ่าวสิงคานและวิถีชาวบ้านได้ติดตามมหาปู่เทพตลอดนะครับ พี่น้องก็ดูเป็นกระแสนะครับ ดูเป็นกระแส แต่อย่างมงายเด้ แต่อย่าเชื่อปู่เทพจนหมดเนื้อหมดตัว อย่าทะเลาะกันนะ กับลูกกับเมียเรื่องหวยไม่เข้าหรือไม่เข้า แล้วก็อย่าด่าคอมเมนต์ปู่เทพด้วย ถ้าปู่เทพรู้ปู่เทพจะแอบซื้อคนเดียวแหละ ไม่บอกให้ FC ซื้อหรอกนะครับ ฉะนั้นอยู่ที่ผลาบุญของ ดวงวิญญาณนาคราชสายมูเตลูเด้อ ดวงวิญญาณนาคราชทั้งสี่ตระกูล ไล่ตั้งแต่ท้าววิรูปักษ์ที่อยู่ตรงนี้ ดวงวิญญาณที่ดูแลเกื้อกูลพญานาคราชทั้งสี่ตระกูลนะครับ ฉะนั้นหากแม้นที่นี่เป็นปากเมืองบาดาลจริง เป็นเมืองลับแลจริง ก็ขอให้เลขที่ปู่เทพปล่อยไปนะครับ
สามตัวนะ
สามตัวออก ฝันว่างูมานะ
เป็นงูใหญ่ใช่ไหม
เป็นงูใหญ่ งูมานะ
โอ้
พี่น้อง แต่อย่าเชื่อเลขสำนักปู่เทพมาก แล้วก็อย่าเชื่อเลขสำนักแม่รัตดามาก
ครับ
นะครับ ประคองเอานะครับ ประคองประเมินเอาว่างูมาสองตัว จะเข้าตัวนั้นสองตัวหรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับ หรือจะเข้าสองตัวของปู่เทพหรือเปล่าไม่รู้ แต่มาสองตัว และมีนาคอีกตัวหนึ่งรออยู่ตรงนี้
ตามปู่เทพมาตั้งแต่
ใช่
ดำใช่ไหมครับ
ตั้งแต่องค์ดำเลย ตั้งแต่นู้นแหละ ตั้งแต่อำเภอห้วยลาดนู้นแหละ
ครับ
มันเป็นความเชื่อนะ ฉะนั้นหากแม้นผลาบุญมี ขอให้เลขคุณแม่รัตดาเข้า หรือเลขปู่เทพเข้า
ครับ
จะได้ทำพิธีใหญ่สักที ก็ขอให้บุญบารมีที่เราสะสมมาเนาะ
ครับผม
จงเกื้อกูลทุกๆ ฝ่ายนะครับ ไม่เคยว่าครูบาอาจารย์ที่ใดว่าดีไม่ดี ฉะนั้นนับถือยกขึ้นเหนือหัวทุกคนนะครับ
ปู่ชอบตัวไหนมากที่สุดครับผม
ชอบ 62
62
ใช่ และ 51 ก็ชอบนะ
ชอบ 51 และ 62 นะ
ครับ ตัวกันน่ะ 51 ตรงกับเลขนู่นนะ เลขทะเบียนรถ
เออ ตรงพอดี 51
ครับ ที่ FC เขาร่วมอนุโมทนาบุญ
751
ใช่ ขอบคุณมากที่เป็นสื่อกลางให้ หลายๆ ฝ่าย หลายๆ คนนะครับ
ครับผม วันนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านรับบ่าวสกันก็ได้มาตามความฝันเนาะ
แม่น มาตามความฝัน
หลังจากปู่ไปบ้านคุณแม่รัตดาเนาะมาแล้วก็
แม่น
กลับมาตอนกลางคืนก็ฝัน
ฝัน
เห็นงูสองตัว
ครับ
เกี่ยวกันไหมครับผม
เกี่ยวกันสองตัว อีกตัวหนึ่งยืนมอง
ยืนมอง
ใช่
น่าจะเข้าทั้งสองที่เนาะ
น่าจะเข้าสองที่หรือเปล่า
ที่หนึ่งเนาะ
ครับ ไม่เข้าตัวนู้นก็เข้าตัวนี้ เข้าที่ใดที่หนึ่งแน่ เข้าตัวนั้นตัวหนึ่ง หรือตัวนี้ตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ครับ ที่วิถีชาวบ้านก็ขอขอบคุณปู่เทพที่มาให้แนวทางความฝันเนาะ
แม่น
เฮาเองก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวใด
แม่น ลักซื้อผู้เดียวแล้ว
ลักซื้อผู้เดียว
ครับ
แต่เฮาก็เป็นแค่แนวทางในการให้พี่น้องเสี่ยงโชคงวดวันที่
ครับ
1 ตุลาคม 2567 ขอให้พี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วขอถูกสามตัวตรงๆ
ครับ
ร่ำรวยๆ เฮงๆ ไปด้วยกัน สาธุ สวัสดีครับ
ครับ ดูเพื่อเป็นกระแสนะครับ